มาพูดถึงจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จักรวาลที่มีฐานแฟนๆ มากที่สุดในโลก ไม่ได้พูดถึง Marvel Studio นะฮะ พูดถึง Star Wars นั่นเองนะครับ ตอนนี้ทาง CEO ของ Lucasfilm มีการบอกถึงอนาคตของ Star Wars ออกมาแล้วครับ
Film Force SHOT NEWS
ภาพยนตร์เรื่องต่อไปของ Star Wars นะครับจะเป็นเรื่องราวในช่วงเวลาเดียวกับไตรภาคของ Star Wars ล่าสุดก็คือภาค 789 นั่นเอง หลังจากที่มีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าทิศทางในอนาคตของแฟรนไชส์ Star Wars เนี่ยจะก้าวข้ามเรื่องราวของมหากาพย์ Skywalker อย่างเป็นทางการแล้วโดยตัวของ Kathleen Kennedy ประธานของ Lucasfilm นะฮะยังได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับ Empire พร้อมมีการพูดถึงโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับว่าเรื่องราวจะโฟกัสไปที่ช่วงเวลาอันใกล้เคียงกับตัวละครอย่างเล ฟิน โพดาเมลอน และไคโลเรนครับ มากกว่าการเล่าเรื่องของลุคสกายวอล์กเกอร์และโอบิวันเคนโนบีตอนหนุ่มครับ ตัวของแคทเธอรีนเคนเนดีได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าพวกเรากำลังจะก้าวไปให้ไกลกว่าไตรภาคล่าสุด ยุคสมัยของภาพยนตร์ไตรภาคที่ผ่านมา คือสิ่งที่เราพูดคุยกันอย่างหนักหน่วง ว่าเราจะพาภาพยนตร์ของพวกเราไปในทิศทางไหน รวมถึงเราทะยานออกไปจากมันได้ไกลแค่ไหน นั่นเป็นพื้นที่ที่พวกเรากำลังจดจ่ออยู่กับมันค่ะ ซึ่งภาพยนตร์ตอนนี้นะฮะมีการยืนยันมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าภาพยนตร์ Star Wars ในชื่อภาคอะไรนี่ยังไม่บอกนะครับ จะได้ไทก้า วาอิติมารับหน้าที่กำกับนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีภาพยนตร์ที่แยกออกมาเป็น side score เป็น side story อย่าง Rogue Squadron ที่ตัวของคุณแพตตี้เจงกินส์นะฮะจะมารับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์ไตรภาคของไรอันจอห์นสันซึ่งได้มีการประกาศออกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งตัวของแคทเธอรีนเคนเนดีได้มีการให้สัมภาษณ์อัปเดตเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าไรอันจอห์นสันประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมกับภาพยนตร์เรื่อง Knives Out ครับ และเขายังต้องใส่ความตั้งใจทั้งหมดไปกับภาคต่ออยู่ ดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาอีกสักพัก มันอาจจะนานประมาณ 3 หรือ 5 ปีไปเลยก็ได้นะครับ การพัฒนาสิ่งที่พวกเราทำอยู่นั้นคือสถานะของโปรเจกต์ในตอนนี้ ซึ่งนอกจากภาพยนตร์ที่ลงจอยักษ์หลายๆเรื่องของ Star Wars แล้วเนี่ย มันก็ยังมีการตีแผ่ขยายเรื่องราวในจักรวาลของ Star Wars ออกไปในลักษณะของซีรีส์อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ใน Disney Plus ที่ก่อนหน้านี้จอห์นฟาฟโลที่เป็นโปรดิวเซอร์ของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย The Mandalorian เนี่ยได้มีการทำออกมา โอ้โห 2 ซีซั่นบูมมากๆ คนชอบมากๆ ใครเป็นแฟน Star Wars โคตรชอบกันเลยทีเดียวนะฮะกำลังทำซีซั่น 3 อยู่ และมีการประกาศไปที่เรียบร้อยแล้วว่าซีซั่นที่ 4 จะทำแน่นอนนะครับ รวมไปถึง The Book of Boba Fett นะฮะซึ่งในตอนนี้ก็มีซีรีส์ Obi-Wan Kenobi ที่กำลังออนแอร์อยู่ แล้วก็ยังมีซีรีส์อย่าง Andor ที่เตรียม stream วันที่ 31 สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วย รวมถึงซีรีส์ที่กำลังพัฒนาอย่าง Skeleton Crew นะครับ ซึ่งได้ผู้กำกับอย่างจอห์นวัตนะฮะที่กำกับภาพยนตร์อย่าง Spider-Man No Way Home เนี่ยมารับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์นี้ด้วย ไอ้ Skeleton Crew เนี่ยก่อนหน้านี้ได้มีการทำสกู๊ปเอาไว้แล้วใช่ไหมได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ไว้แล้ว ซึ่งตอนนี้นะฮะแฟนๆ Star Wars หลายคนเขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโจรสลัดอวกาศก็ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นเลยก็คือภาพ The Tale of Jedi ใครเห็นบ้าง The Tale of Jedi The Tale of Jedi ก็จะเป็น spin-off ออกมาอีกเรื่องหนึ่งในจักรวาลของ Star Wars ด้วยเหมือนกันนะฮะ มีการหลุดคอนเซปต์ของตัวละครเขาดูกูในสมัยที่ยังเป็นอัศวินเจไดอยู่ เขาดูกูนี่คือตัวละครที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โยดานะครับ แล้วตัวละครอย่างเขาดูกูเนี่ยก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนฝั่งไปเป็นฝ่ายซิธอีกทีหนึ่งที่หลัง ซึ่งเขาดูกูเป็นอาจารย์ของอาจารย์ควายกอนจิน อาจารย์ควายกอนจินคืออาจารย์ของอาจารย์โอบิวันเคโนบี นะฮะเรื่องราวเป็นแบบนี้ อันนี้คือลำดับขั้นของลูกศิษย์อาจารย์นะฮะว่ากันว่าตัวของเขาดูกูเนี่ยเป็นยอดด้านเพลงกระบี่ของโลกเจไดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เป็นรองเพียงแค่อาจารย์โยดากับอาจารย์วินดูมั้งเราน่าจะได้เห็นตัวละครอย่างเขาดูกูที่มาในรูปแบบที่เป็นหนุ่มแล้วก็เป็นอัศวินเจไดที่ยังมีศรัทธาในพลังอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีซีรีส์ที่ชื่อว่า Acolyte เรื่องราว 130 ปีก่อนในภาพยนตร์ของ Star Wars Episode 1 ซึ่ง 130 ปีก่อนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตัวละครอย่างอาจารย์โยดาโผล่เข้ามาด้วยก็ได้เหมือนกัน นอกจากนั้นก็ยังมีซีรีส์ที่กำลังฉายอยู่ทาง Disney Plus ตอนนี้นะครับ ซึ่ง Obi-Wan Kenobi ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นซีรีส์ original ของทาง Disney Plus ที่มียอดคนดูมากที่สุดแล้วครับ ซึ่งสถิตินี้นะฮะมีการอ้างอิงจากจำนวนชั่วโมงที่ stream ในช่วงสัปดาห์แรกที่เปิดตัวครับ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะฮะสำหรับแฟนๆซีรีส์ของ Star Wars ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามแบบนี้ใน 2 ตอนแรกที่ออกฉายครับแซงหน้าทุกซีรีส์ที่เป็น original ของ Disney Plus ซึ่งหมายรวมถึงซีรีส์ของ Marvel เองด้วยเหมือนกัน โดยยอดคนดูเนี่ยเขานับหน่วยเป็นนาทีครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มากที่สุดเลยก็คือ Hawkeye ที่มียอดคนดู 853 ล้านนาทีนะครับ และก็เป็นซีรีส์ที่ฉาย 2 ตอนแรกในสัปดาห์เปิดตัวเหมือนกัน แสดงว่า Obi-Wan Kenobi เนี่ยมียอดคนดูมากขึ้นไปกว่านั้นอีก ซึ่งมันก็สุดยอดจริงๆนะฮะ เพราะว่าตอนล่าสุดที่ออกมาเนี่ยคือดาร์ธเวเดอร์ออกมาให้เราได้เห็น ซึ่งโอ้โหผมชอบนะ ผมเห็นเลยว่าตัวละครดาร์ธเวเดอร์ทำไมในภาค 4 ทำไม Star Wars A New Hope อ่ะ พวกปฏิวัติน่ะเขาถึงกลัวตัวละครอย่างดาร์ธเวเดอร์อย่างลอร์ดเวเดอร์มากๆขนาดนั้น ซึ่งเมื่อซีรีส์อย่าง Obi-Wan Kenobi เนี่ยมียอดคนดูมากขนาดนี้แล้วเนี่ย ตัวของอีวานแม็กเกเกอร์นะฮะก็ได้มีการ อัดคลิปออกมานะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องหนึ่งเข้ามาพ่วงด้วยเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของนักแสดงที่เล่นเป็นภัคคินีที่3ดูภาคไทยเขาแปลว่าภัคคินีที่3นะฮะหรือว่า Third Sister อีวานแม็กเกเกอร์ได้มีการออกมาปกป้องโมเสสอินแกรมนะครับนักแสดงจากซีรีส์โอบิวันคิโนบีที่ได้รับข้อความเชิงเหยียดผิวจำนวนมากบน Instagram ส่วนตัวหลังจากซีรีส์โอบิวันคิโนบีได้มีการออกฉายอีวานแม็กเกเกอร์ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าโมเสสเนี่ยเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากเธอเป็นผู้หญิงมากความสามารถและในซีรีส์เรื่องนี้เธอน่าทึ่งมากๆครับผมแค่อยากจะบอกว่าในฐานะนักแสดงนำของซีรีส์เราจะยืนเคียงข้างโมเสส เรารักโมเสส และถ้าหากคุณส่งข้อความบูลลี่เธอในความคิดผมคุณไม่ใช่แฟน Star Wars ไม่มีที่ให้กับคนเหยียดผิวในโลกใบนี้สิ่งที่วานแมคเกเกอร์พูดเอาไว้ก็ค่อนข้างรุนแรงนะฮะสำหรับพวกที่เหยียดผิวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม คนผิวสีเล่นเป็นภัคคินีที่3ไม่ได้หรอเป็น Third Sister ไม่ได้หรอ ผมก็แปลกใจนะผมก็ไม่ติดเลยผมชอบด้วยผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่ากลัวรองลงมาจากดาร์ธเวเดอร์ที่อยู่ในเรื่องนี้เลย ถ้าจะบูลลี่ผมว่าบูลลี่ Grand Inquisitor ดีกว่าไหมอะมันแตกต่างจากในตัวการ์ตูนเนาะแตกต่างจากในตัวการ์ตูนมากเลยยังไงก็ตามนะครับรอคอยติดตามกันได้ในจักรวาลของ Star Wars May the Force be with you ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel